แก้วที่แตกจะมีความคมมากขึ้นนะคะ เป็นเพลงของ Taylor Swift ที่คุณอภิสิทธิ์พูดถึง หลายคนก็เลยบอกว่าพอชื่อของคุณอภิสิทธิ์กลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์ความหวังน่าจะเห็นแสงมากยิ่งขึ้น แต่คุณสกลคะหลายคนบอกว่าเราเห็นแสงจริง แต่ในการเมืองใหม่กับคนเก่ามันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ทุกอย่างโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ
คือถ้าเราจะโฟกัสโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เนาะซึ่งเป็นพื้นที่ฐานเสียงสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือถ้าเรานึกถึงพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยในอดีตเนี่ยนึกถึงอะไรนึกถึงความ fever ความผูกพันกับคนในพื้นที่ภาคใต้ถึงแม้มีวลีหนึ่งที่ใครๆก็จำได้คือเอาเสาไฟฟ้าลงก็ชนะการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วคือถ้าเรามองดูการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ได้25 สส 25 สสเนี่ยแบ่งเป็น22 คนมาจากสสแบบเขตนะฮะและอีก3คนมาจากบัญชีรายชื่อภาคใต้เนี่ยมีทั้งหมด14จังหวัดมีสส60คน ประชาธิปัตย์ได้มา17ตำแหน่งส่วนใหญ่มาจาก2จังหวัดก็คือนครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลาจังหวัดละ6คนแต่ครั้งนี้เนี่ยคุณอนุชาคุณปวีณาภูมิใจไทยเนี่ยเขาประกาศนะ
ค่ะ
ว่าเขาจะกวาดสสในภาคใต้เนี่ยไม่ต่ำกว่า30ที่นั่งตอนนี้เขาก็มีดีลไว้แล้วหลายกลุ่มเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชุมพรกลุ่มตรังหรือว่ากลุ่มของสงขลาเหมือนกันนี่ยังไม่นับกล้าทำนะครับที่ประกาศจะปักธงในภาคใต้ไม่ต่ำกว่า20คนโจทย์ใหญ่คือประชาธิปัตย์จะรักษาฐานเสียงเดิมให้เท่าเดิมได้หรือไม่ตรงนี้แหละเป็นโจทย์สำคัญที่คุณอภิสิทธิ์จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้โดยเฉพาะสิ่งที่ต้องทำคือเรื่องของการ
ค่ะ
rebrand พรรคใหม่และการประกาศจุดยืนอุดมการณ์ที่มีความชัดเจนซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะต้องไปดูว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นแบบไหนเคยได้มีโอกาสพูดคุยกับนักวิชาการที่ศึกษาการเมืองในภาคใต้นะฮะคือเขาบอกว่าชื่อของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยพอมีการประกาศออกมาเนี่ยมันทำให้คนในภาคใต้เนี่ยดูมีความคึกคักการเมืองในภาคใต้เนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเพราะชื่อนี้เนี่ยเขาบอกว่ากระแสยังดีอยู่แต่สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกๆเนี่ยก็คือการห้ามเลือดที่จะไหลออกมีการเรียกของความเชื่อมั่นความศรัทธาที่จะต้องกลับมาแล้วก็สิ่งที่
ค่ะ
คนภาคใต้ต้องการคือสังคมของการเมืองที่มีคุณภาพสองครั้งที่ประชาธิปัตย์เนี่ยมีการเปลี่ยนจุดยืนไปก็คือในห้วงปี 2562 ตอนนั้นเข้าร่วมกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และล่าสุดปี 2566 เข้าร่วมกับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องออกมาขอโทษชาวใต้ไปฟังเสียงของอาจารย์เอกรินทร์ ตรวจศิริครับ
จะเอายังไงในยุคสมัย คุณอภิสิทธิ์2เนี่ยกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย จะดำเนินเรื่องนโยบายอย่างไร แต่แน่นอนจะพูดถึงอนาคตณวันนี้ ต้องพูดถึงอดีตด้วย ผมอยากจะพูดตรงๆพรรคประชาธิปัตย์ต้องออกมาขอโทษประชาชน ในความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะ ประชาชนก็พูดกันหนาหูนะครับไม่ว่าจะ ทำให้การเมืองนอกสภาเนี่ยมันล้มการเมืองในสภา ประการที่สองพูดถึงเรื่องของกรณีของการไปอยู่กับพรรค รัฐบาลเพื่อไทย อันนี้มันเป็นปัญหาสำหรับคนใต้มากๆหรือแม้กระทั่งก็ยังไม่เป็นปัญหา ก็เป็นปัญหาแต่ยังแต่ผมคิดว่าเนี่ยจะต้องจำเป็นจะต้องอธิบายว่าที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงปี62 66 สองการเลือกตั้งเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เป็นอะไร นะครับทำไมถึงเป็นขนาดนี้เพราะว่าเนี่ยมันต้องอธิบายเรียบเรียงขึ้นมาคำอธิบายเพราะสังคมไทยหรือสังคมภาคใต้เองเนี่ยพร้อมที่จะให้อภัยอยู่แล้ว ผมว่า คำถามคือพรรคประชาธิปัตย์ ผิดอะไรถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาก็ไม่ได้ผิดกฎหมายใดๆครับแต่นี่มันเป็นเรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องศาสตร์และศิลป์ที่คนเนี่ยยังค้างคาใจบทบาทพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมา ประการที่สองผมว่าเรื่องที่ชัดเจนคือพรรคประชาธิปัตย์จำเป็นจะต้องพูดถึงเรื่องของตัวนโยบาย ให้ชัดเจนว่าตัวเองเนี่ยมีนโยบายในทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมอย่างไร วันนี้เราเห็นการประกาศ รองหัวหน้าพรรคในฝ่ายต่างๆ
แน่นอนตอนนี้เงื่อนไขเยอะนะคะ แล้วก็จะต้องกลับมาทำยังไงที่จะทำให้ได้ตามเงื่อนไขที่วางเอาไว้ด้วยนะคะ
คือถ้าถามว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาได้ไหมนี่ก็เป็นคำถามสำคัญเหมือนกันนะที่น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้ความ
ค่ะ อืม
fever ของคุณพิสิทธิ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ความมั่นใจความศรัทธาที่มันจะกลับมาเนี่ยมันส่งผลต่อบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
ที่จะมีขึ้นในพื้นที่ภาคใต้เนาะแต่ว่าบ้านหยงบ้านใหญ่ พรรคในส่วนของ จังหวัดเนี่ย
อืม
มันแตกไปอยู่หลายพรรคเหมือนกันตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้การเมืองภายใต้อุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันน่าจะกลับมาได้ค่อนข้างยากเพราะว่าในส่วนของสสแบบจังหวัดเนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะในการดำเนินการตรงนี้ซึ่งแตกต่างจากพรรคประชาธิปัตย์ที่กำลังจะดำเนินการอยู่และอีกอย่างก็คือว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาคุณสังเกตไหมว่าหลายพรรคเนี่ยเขาเริ่มเปิดตัวผู้สมัครกันละ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่เริ่มขยับเลย
เออ
และห้วงเวลา4เดือนที่จะมีการยุบสภาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นข้อจำกัดในการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้แต่อย่างที่บอกครับคุณอภิสิทธิ์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของคนใต้เหมือนกันไปฟังเสียงของอาจารย์เอกรินทร์อีกสักครั้งหนึ่งครับ
กลับมาได้แต่ไม่เหมือนเดิม และต้องใช้เวลา ผมคิดว่าการมีพรรคการเมืองแบบพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมาอีกครั้ง การมีคุณอภิสิทธิ์กลับมาอีกครั้งเนี่ย หมายความว่ายังไงครับผมคิดว่า หมายความว่า มันจะทำให้ สนาม ในการเมืองภาคใต้เนี่ยมันมีตัวเลือกมากขึ้น อย่าลืมว่าการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ไม่มีลุงตู่ หรือไม่มีพลเอกประยุทธ์ ฉะนั้นเองการที่คุณมีคุณอภิสิทธิ์ในสนามภาคใต้เนี่ยนี่ก็เป็นตัวเลือกที่สำคัญ ถ้าเราคิดณตอนนี้ ถ้าคะแนนของคุณประยุทธ์นะ แล้วก็ไปเทให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยโอ้โหก็ไม่น้อยนะครับ ซึ่งรวมไทยสร้างชาติในครั้งนี้ก็ไม่รู้จะมีไหมถึงมีก็มีไม่เท่าตอนที่มีคุณประยุทธ์
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยมันทำให้คนใต้เนี่ยการเมืองในภาคใต้เนี่ยมันมีตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็พรรคที่เขาบอกว่าน่าจะได้รับผลกระทบเนี่ยมี2พรรคใหญ่ๆก็คือพรรคประชาชนซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเขาชนะระบบบัญชีรายชื่อแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะกวาดสสในพื้นที่ภาคใต้ให้ได้มากที่สุดอย่างที่บอกเนาะ30
ค่ะ อืม
คนแล้วก็มีการดึงเอากลุ่มก๊วนต่างๆเนี่ยเข้าไปสังกัดในส่วนของพรรคภูมิใจไทยแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
เข้าสู่การเมืองแต่อายุ 27 ปี ตอนนี้อายุ 61 ปีแล้ว
ค่ะ
ผ่านอะไรมาก็เยอะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มา 14 ปี และทีนี้ comeback กลับมาอีกรอบหนึ่งเคยเป็นนายกในปี
อืม
2554 ผ่านการชุมนุมทางการเมืองเรียกได้ว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมากว่าครึ่งค่อนชีวิตครั้งหนึ่งเคยได้
อืม
คะแนนเสียง 14 ล้านเสียงในการลงสมัครรับเลือกตั้งด้วย
อ๋อ
ตรงนี้เองเนี่ยครั้งนี้น่าจะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็คุณอภิสิทธิ์ด้วยก็คือคนก็ยังมองว่าภาคใต้ยังไงคนก็ยังคงให้ความศรัทธาให้ความรักพรรคประชาธิปัตย์อยู่ต้องดูว่าถ่านไฟเก่าจะกลับมาคลุกได้อีกครั้งหรือเปล่า
นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับอีก4เดือนอีก6เดือนเดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะครับสำหรับประชาธิปัตย์ในภาคใต้ขอบคุณคุณสกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ